สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนขอนำเสนอบ้านสวนให้ท่านได้รับชมกันนะคะ เหมาะแก่การที่ท่านซื้อไว้สำหรับการทำบ้านสวนค่ะ หรือจะเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ เหมาะสำหรับคนพื้นที่ด้วยนะคะทุกท่าน หรือต่างแดนก็สามารถไปซื้อเก็บไว้ได้นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะมาแบบสไตล์บ้านสวนค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ ลักษณะตามรูปนะคะ ไว้พักอาศัยได้ค่ะ อยู่ติดถนนสายหลักของหมู่บ้าน ตั้งอยู่ที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 120 ตารางวานะคะ ราคา 650,000 บาทค่ะ บนพื้นที่แปลงนี้เป็นสวนลำไย มีต้นลำไยประมาณ 30 ต้น มีบ้านหลังเล็กนะคะ ไว้พัก 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ส่วนด้านหน้าแปลงอยู่ติดถนนลาดยางนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ชุมชนห่างจากสนามบิน 41 กิโลเมตร ห่างจากถนน 108 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าแปลงค่ะท่านจะเปิดเป็นขายของก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะทุกท่านหรือว่าจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ ปรับภูมิทัศน์ปลูกบ้านใหม่นะคะ ก็สามารถอยู่อาศัยได้สบายค่ะ ราคาแปลงนี้ 650,000 บาทค่ะ สนใจเน้นโทรนะคะ โทรคุยสอบถามรายละเอียดและนัดชมแปลงจริงก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ จะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชม ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ